ทศพลก่อนจะเป็นหญิงไม่แท้ EP 2มีนี่นี่วะ present
อ้าวสรุปว่าบทนางโมราจะเอาตามต้นฉบับผู้หญิงสินะ
เรื่องแต่งหญิงน่ะไม่มีปัญหา
<laughs> ถ้านายว่างั้นก็เอาตามนั้น แล้วบอกเรื่องตัดชุดแสดงกับที่บ้านไปหรือยังอะ
ยังว่าจะมาบอกกันก่อน แล้วค่อยบอกที่บ้านนะ
แล้วที่บ้านโอเคกับเรื่องที่นายแต่งหญิงปะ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 
ตอนที่2ประตูที่ควรรอเจ้าของเปิด ลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปซะสนิทเลยเอายังไงดีเอายังไงดี เนียนไม่บอกอะไรเลยได้ไหม
ก็แล้วแต่นายนะ แต่เขาจะไม่สงสัยกับไซส์ชุดที่มันดันพอดีกับนายเป๊ะๆเลยเหรอ
แต่ ถ้าให้ไปบอกตรงๆเลยมันก็ทำใจลำบากอ่ะ
นั่นสินะ
ทำไงดีทำไงดี
เอางี้ ตอนไปคุยเรื่องตัดชุด เดี๋ยวฉันไปด้วย
เอ๊ะ
ในเมื่อมันคืองานของวิชาเรียน ถ้ามีฉันซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มไปช่วยแก้ต่างให้อีกแรงนึง ที่บ้านนายก็น่าจะเข้าใจนะ
มันก็คงจะอย่างนั้นละแต่พอคิดว่าที่บ้านจะรู้เรื่องนี้มันก็น่าอายอยู่ดีอ่ะ
งั้นเหรอ ก็เข้าใจความรู้สึกอยู่ หรือจะให้บทนางโมรากลับไปเป็นบทผู้ชายเหมือนเดิมดีล่ะ
เป็นผู้หญิงอ่ะดีแล้วงั้นเย็นนี้ช่วยเราทีนะกัน
เอ้า สรุปจะแต่งหญิงใช่ไหมะ
ยอมไม่ได้บ้านของทศพลบ่าย 3:30ฮะพ่อตอนนี้ถึงบ้านแล้วครับ อ๋อเพื่อนผมก็มาด้วยนะเดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วล่ะ
คนตัดชุดคือพ่อนายเหรอเนี่ย
อ๋อแม่นะแต่ให้พ่อรับเรื่องจะง่ายกว่าพ่อเขาเป็นประธานบริษัทเสื้อผ้านะ
ฮะ นี่นายเป็นลูกประธานบริษัทเหรอ เกรงขึ้นมาทันทีเลยฮะ
อ๋อพูดถึงก็มาเลยฮะ
จะเป็นคนแบบไหนนะ
โทษทีฮะพ่อที่ต้องให้กลับเร็วแบบนี้นะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร นานๆที่กลับบ้านเร็วบ้างก็ไม่เลวนะ
อ๋อ นี่เพื่อนผมนะชื่อกันนะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ เออใครเจอกันครั้งแรกก็ปฏิกิริยาแบบนี้ทุกคนเลยนั่นแหละ
นิ่งจะจัด
คงจะชินแล้วอะนะ
งั้นมาคุยเรื่องตัดชุดกันเลยเถอะ
ครับ
สรุปก็คือที่มีตอนนี้ก็แค่ไซส์คร่าวๆของคนสวมชุด แล้วก็แบบชุดคร่าวๆที่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดสินะ
ครับ
งั้นก็ร่างสดๆตรงนี้ละ อ้าว มีตัวละครหญิงด้วยนี่ งั้นก็ต้องมีคนแต่งหญิงสินะ <laughs>
ส่วนคนที่จะเป็นนางโมรา คนที่เราอยากจะให้แสดงก็คือ
คือเพื่อนผมอีกคนนึงในห้องนะคะเราขนาดตัวใกล้ๆกันน่ะไซส์เลยออกมาประมาณนั้นแหละ
อืม
ใจดีสู้เสือเนียนปะวะ
โอเค โอเค ถ้างั้นไซส์ก็ตามที่กำหนดเลยแล้วกันนะ
ครับ
งั้นไหนๆแล้วก็ขอออกความเห็นเกี่ยวกับชุดหน่อยแล้วกันนะ ก็พอเข้าใจอยู่ที่คนสวมชุดเป็นผู้ชาย แต่ชุดนางโมราเนี่ยออกจากพื้นๆไปหน่อยฮะ
จริงด้วย เมื่อคนใส่เป็นผู้ชายแบบนี้ แต่ถ้าชุดธรรมดาเกินไปความรู้สึกที่ตัวละครจะเป็นผู้หญิงก็ลดลงไปอีก
ก็นั่นน่ะสิพอได้เห็นเขียนกำกับไปว่าอยากได้ความรู้สึกเป็นตัวละครหญิง ถ้าไม่ปรับให้เด่นกว่านี้ให้นางโมราเป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่มีความหมายหรอกนะใจจริงอยากให้ใส่สไบกับกระโปรงซิ่นไปเลยน่าจะดีนะ
สบาย กระโปรงซิ่นเหรอ
แต่คือจะเต็มเบอร์นั้นเกรงว่าจะเซอร์ไพรส์เพื่อนลูกเกินไปนะ งั้นเหลือโจงกระเบนไว้เหมือนเดิมละกัน นะ
เออ
อืม
เออ
หรืออยากใส่กระโปรงซิ่นล่ะ
เอ๊ะหมายถึงเพื่อนผมเหรอ
ใช่ใช่หมายถึงเพื่อนลูกนั่นแหละ
เออฮะ งั้นเอาจงกระเบนก็ได้ฮะ เราคุยกันต่ออีกราวๆครึ่งชั่วโมงได้
สรุปเอาความเป็นหญิงพอประมาณสินะ
สุดท้ายก็ไม่ได้บอกพ่อไปว่าคนสวมชุดนางโบราคือผม แล้วชุดก็ไม่ได้จัดจริงหญิงจ๋าขนาดนั้นอีกด้วย
เอ้าป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย โทษทีนะ เดี๋ยวต้องไปรับแม่แล้วล่ะนะ
อ๋อครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ให้ไปส่งที่ไหนไหมล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมไปขึ้นรถที่ป้ายนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปส่งที่ป้ายรถเมล์นะ
อืม ขั้นตอนตัดชุดก็ผ่านฉลุยเลยนะ
อืม เรื่องนี้พ่อกับแม่เขาทำได้สบายๆเลยล่ะ แค่สัปดาห์เดียวก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
ว่าแต่ให้ชุดเป็นแบบนั้นดีแล้วเหรอ
เอ๊ะ
ก็ที่ให้เป็นโจงกระเบนแทนที่จะเป็นกระโปรงซิ่นไง โดยรวมมันก็ยังครึ่งๆกลางๆอยู่ดีนะ แต่ฉันไม่ได้ขัดเพราะว่าคนใส่ก็นายนะ
โทษที พอจะเนียนว่าคนอื่นเป็นคนใส่ก็เลยเผลอน่ะ
นั่นก็ด้วย นายจะบ่ายเบี่ยงเรื่องที่นายเป็นคนสวมชุดนั่นทำไมอ่ะ
ไม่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 ไหวหรอก พ่อรู้พ่อคงต้องช็อกแน่ๆอะ
ไม่ช็อกหรอก ชัวร์
เอ๊ะการรู้ได้ยังไง
ไม่รู้หรอกแต่ว่า ชัวร์
อ๋อแต่เอาเถอะ ชุดไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น ใส่จริตลงไปเพิ่มตอนแสดงก็พอแล้วล่ะ
อืม เข้าใจแล้ว
ก็ประมาณนี้นั่นแหละ
ไม่เนียนเนาะ
ใช่ไหมล่ะ พอถามจี้ไปว่าหรืออยากใส่ มีการถามกลับด้วยนะว่าหมายถึงเพื่อนผมเหรอ
แหมพ่อเองก็ใช่ย่อยนะ แต่รู้ถึงขนาดนั้นแล้ว จะไม่พูดอะไรกับลูกหน่อยเหรอ
ไม่ล่ะ การที่เข้าไปวุ่นวายกับสิ่งที่ลูกเป็นมากเกินไปไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะ
ทำไมล่ะ พวกเราก็ไม่ได้คัดค้านอะไรลูกนี่นา ไม่ใช่ว่าในเวลาแบบนี้เราควรหนุนหลังลูกเหรอ
มันก็ใช่ แต่กับเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบนี้นะแทนที่จะมองว่า ลูกอยากให้เราสนับสนุนหรือเปล่า ให้มองว่าลูกอยากให้รู้หรือเปล่าดีกว่านะ มันก็เหมือนกับการถือวิสาสะเปิดกล่องสมบัติที่ล็อกของลูกอยู่นั่นแหละ
สรุปคือ รอลูกมาพูดเองน่าจะดีกว่าสินะ
ก็คงงั้นนั่นแหละ
อือหือแล้วถ้าเราบอกลูกเรื่องของเราบ้างล่ะ
อย่าได้คิดเชียว
เนี่ยก็ถ้าลูกมาเห็นตอนนี้ก็คงจะไม่งามใช่ไหมล่ะ ก็แค่เห็นพ่อจ๋าแต่งสาวเองนะ
เปล่าเปล่า ถ้าเข้ามาตอนนี้จะเห็นมากกว่าแต่หญิงอะดิ
มันก็ต้องมี timing ที่เหมาะสมใช่ไหมล่ะ ปุ๊บปั๊บไม่ได้หรอก
ต้องค่อยเป็นค่อย เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยว บอกค่อยๆไปค่อยๆไปไง เฮ้ย
ห้องของทศพล เดี๋ยวสิคะ ท่านจันทโคลบ ค่อยเป็นค่อยไปสิคะ เราเพิ่งจะพบกันเองนะคะ อย่างน้อย ไปให้ถึงเมืองก่อน เยี่ยม ไร้ที่ติ ใส่จริตประมาณนี้ ไหวแน่ๆ ว่าแต่ซีนเมื่อกี้มีในบทไหมวะช่างเถอะ บางทีด้นสดก็สนุกไม่เลวนะ ติดตามตอนใหม่ได้ทุกต้นเดือนนะครับ